ข้าวหน้าเทมปุระที่ueno ที่เก่าที่เดิม วันนี้ก็จะมากินเมนูง่ายๆที่แสนอร่อย ของทอดกินยามใดกะแซ่บชื่อร้านอ่านไม่ออก แต่ถ้าใครได้มาเที่ยว เดินมายังไงก็เจอค่ะตลาดมันไม่ได้ใหญ่ ตัวของร้านเองก็หาง่ายป้ายสะดุดตา วิธีสั่งอาหารหน้าร้านก็จะมีตู้แบบนี้ ใส่เงินเข้าไปก่อนแล้วค่อยกดเลือกเมนู จากนั้นตู้ก็จะให้คูปองอาหาร ให้เราเอาไปยื่นกับพนักงาน ร้านนี้มีคนไทยเป็นพนักงานด้วยค่ะ เราได้ยินฉันเว้าลาวกับน้อง ขึ้นไปนั่งเทิงชั้น 2เลยครับเดี๋ยวเอาของไปให้ โอ้ยนี่ล่ะนะคนไทยมีทุกที่ มุมนี้ก็เป็นบรรยากาศของชั้น 2 นะคะ น้ำดื่มบริการตัวเอง ราคาอาหารก็ไม่แพง เหลียวเบิ่งรูปในเมนูข่อยว่าแม่นถ้วยน้อยๆ โอ้ยอย่าคิดเด้อว่ามาญี่ปุ่นสิได้กินน้อยๆ และทริปนี้ค่าเดินทางค่ากินค่าเที่ยวในญี่ปุ่นฉันเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมด คันไผสั่งมาแล้วกินบ่เบิดนี่ข่อยสิเครียดหลาย เพราะว่าฉันน่ะเป็นคนจ่าย ถ้าอยู่ไทยเราจะมาต่างประเทศแบบนี้ทุกปีค่ะ เป็นความต้องการของตัวเองด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็อยากจะพาทีมงานมาเปิดหูเปิดตา มีผู้เดียวลูกน้องในออฟฟิศ เป้าหมายคือปักตะกร้าได้ค่าคอมแล้วเอาเงินมาเที่ยว มีงานจ้างแน่ก็พอได้ตื่มกันไป นโยบายใหม่ของฉันเน้นใช้ชีวิตเท่านั้น จะมัวเก็บเงินไว้ใช้แต่ตอนแก่ ระหว่างทางมันก็สำคัญอยู่นะ เราไม่อยากรู้สึกเสียดาย หรือว่าพลาดอะไรไปที่ไม่ได้ทำ และคืนนี้ข้าวหน้าเทมปุระก็อร่อยและจุกมากค่ะ พรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวที่ไหนนั้นติดตามได้เลยจ้า